จับเข่าเล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้วพรานแดงได้รับรู้ความจริงบางส่วนอย่างเพชรนคราชจากปากของหลวงตาคำ จากนั้นพวกพรานแดงได้เปิดศึกกับเหล่าคนตายอย่างเปรต จนพวกเขาเอาชนะได้สำเร็จ ทว่าสิ่งประหลาดอย่างเปรตแตกต่างจากสิ่งที่เคยได้ยินมามากนัก หลวงตาคำแกแสดงอภินิหารจนมีอาการเหนื่อยหอบ พวกพรานแดงจึงพาแกกลับโบสถ์เพื่อไปพักผ่อนต่อไป หลวงตาคำกลับมานั่งอยู่ตรงหน้าพระประธานอีกครั้งอาการแกยังคงดูไม่สู้ดีนัก ทำให้พรานแดงถามท่านว่าต้องการน้ำหรืออะไรไหม แกเพียงส่ายหน้าพร้อมกับบอกว่าพักเสียหน่อยแล้วก็จะดีขึ้น หลวงตาคำกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แหบเรือ พรานแดงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งคิดว่าจะถามสิ่งที่อยู่ในใจตนหรือไม่จนความอยากรู้อยู่เหนือตนพรานแดงจึงถามเรื่องของเปรตเหล่านั้น เหตุใดมันมีรูปลักษณะแบบนั้น อีกทั้งมันยังจับคนตายเหล่านี้มากินอีก พรานแดงผมพรวดพูดขึ้นมา หลวงตาคำสูดหายใจลึกเข้าปอดแล้วแกก็บอกว่า ตามเดิมแล้วนั้นเปรตมันมีรูปลักษณะเหมือนกับที่โยมเห็น พวกมันเป็นอสุรกายหิวกระหายอยู่ตลอดเวลา คนภายนอกเห็นมันลักษณะแบบนั้นก็ไม่ผิด เพราะมันไม่ได้ออกล่าเพื่อจะกินส่วนเรื่องเหตุใดที่มันกินคนตายอาตมาเองก็ไม่รู้แน่ชัด ตามความคิดของอาตมามันก็อาจจะเหมือนกับวัฏจักรของสัตว์โลก แล้วเรื่องของคนตายที่ถูกกินไปแล้วไปไหนโยมคิดว่าคนตายแล้วตายอีกจะไปไหน หลวงตาคำกล่าวพร้อมกับทิ้งประโยคคำถามให้พรานแดง พรานวัยกลางคนนามว่าแดงได้แต่มองหน้าหลวงตาคำ ตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนตายแล้วตายอีกจะไปไหนทำให้หลวงตาคำมองหน้าอันงุนงงของพรานแดงอยู่พักหนึ่ง จากนั้นแกก็เฉลยว่าคนตายที่ตายโดยกรรม อย่างการไปออกรบเหมือนกับนักรบโบราณเหล่านี้ที่กำลังกระทำอยู่ ก็จะหวนกลับมายังจุดเริ่มต้นในค่ายนี้เหมือนเดิม นั่นคือคนตายโดยกรรม แต่หากตายโดยการกัดกินจากเหล่าอสูรกายหรือพวกผีตายโหงดินแดนนี้ คนตายก็จะหายไปไม่กลับมาอีก สิ่งที่น่ากลัวกว่าความตายในโลกของคนตายแห่งนี้ คือความว่างเปล่า รอบกายที่มืดมิดจนมองแม้แต่มือเท้าของตนนั้นไม่เห็น ประกอบกับความกว้างสุดอนันตา อีกทั้งยังจะไปผุดไปเกิดก็ไม่ได้ แบบนี้ถึงจะไม่เรียกว่าการตายแต่เรียกว่าโดนเอาไป โยมคิดว่ามันทรมานไหม หากต้องวนเวียนอยู่แบบนั้นไปชั่วกัปชั่วกัลป์ หลวงตาคำกล่าวพร้อมกับทิ้งคำถามท้ายประโยคอีกครั้ง พวกพรานแดงที่ได้ฟังต่างพากันขนลุกไปทั่วกาย พวกเขาพยายามจะจินตนาการว่า หากตกอยู่ในที่ที่หลวงตาคำกล่าวมันจะทรมานขนาดไหน จู่ๆหมอคิมก็โผงโพรดพูดขึ้นมาว่า อสูรกายเหล่านั้นมันก็เหมือนกับพวกเสือสิงห์ที่ต้องล่าเหยื่อเพื่อลดประชากรบางส่วนแต่ต่างตรงที่อสูรกายเหล่านั้นมันกินเหล่าคนตายเข้าไปไม่ได้เพื่อประทังความหิว แต่มันทำเหมือนกับสัญชาตญาณเรียกร้องให้มันทำ หมอคิมกล่าววิเคราะห์อย่างมีเหตุผล พรานแดงไมเคิลหรือจะเป็นหลวงตาคำ พวกเขาเห็นด้วยกับความคิดของหมอคิมนักทว่าหลวงตาคำก็เริ่มทำสีหน้ากังวลปนเศร้าทำให้พรานแดงต้องถามว่าเหตุใดหรือยังมีอาการเหนื่อยอยู่หรือทว่าหลวงตาคำแกก็ส่ายหัวพร้อมกับบอกว่า เพราะว่าอาตมานั้นคงกายที่เป็นจิตนี้ได้อีกไม่นาน ไม่รู้ว่าจะปกป้องเหล่าชาวบ้านนักรบโบราณที่นี่ได้ถึงเมื่อไหร่ ทุกครั้งที่ตนใช้พลังปกป้องคนเหล่านี้ ร่างจิตของอาตมาจะเริ่มสูญสลายพวกเหล่าอสูรกายเหล่านั้นก็เริ่มมากขึ้นทุกที สมัยก่อนพวกผีตายโหงมันก็มีไม่ถึงสิบตน ไม่ต้องพูดถึงพวกเปรตมันไม่มีเลยสักตน แต่บัดนี้มันกลับมากโข จนอาตมาเริ่มเอามันไม่อยู่แล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นหลังจากเหล่ามนุษย์ที่เคยเดินผ่านมาที่นี่ เหมือนพวกนั้นจะช่วงชิงอะไรบางอย่างไป ทำให้ทุกอย่างปั่นป่วนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นโลกคนตายหรือคนเป็นก็ตาม หลวงตาคำกล่าวอย่างสลด แท้จริงแล้วพระชลาลัยนี้แกก็แค่อยากปกป้องทั้งสองโลกเอาไว้และดูพลังของเพชรนคราชมันจะเกินจินตนาการไปมากแล้ว และคำตอบว่าเหตุใด พระชลาท่านนี้แกดูเหมือนกับมีชีวิต ไม่เหมือนกับคนตายทั่วไปบริเวณข้างนอก แกคงมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในโลกคนเป็น แล้วแกก็ถอดจิตมายังที่แห่งนี้เพื่อปกป้องคนเหล่านี้ พรานแดงคิดสรุปในหัวของตน ถ้าเช่นนั้น พวกเราจะช่วยปกป้องเหล่านักรบโบราณที่นี่อีกแรงหนึ่ง ก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางต่อ พรานแดงผมโพดพูดขึ้นมาด้วยแววตาอันมุ่งมั่น ทำให้หลวงตาคำที่ได้ยินถึงกับตาโตมองมายังพรานแดง ใบหน้าอันเศร้าหมองของพระชราเริ่มแปรเปลี่ยนมีรอยยิ้มขึ้นมาบ้าง พวกโยมนั้นเป็นคนดีเหลือเกิน บุญต้องรักษาพวกโยมแน่ พวกคนก่อนหน้าอันเคยมาที่แห่งนี้ไม่แม้แต่จะสนใจใยดีเหล่าคนตาย ใครขวางพวกเขาเหล่านั้นต่างก็โดนสังหารสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนตายหรือพวกผีตายโหงล้วนโดนจัดการสิ้น หลวงตาคำกล่าว คำพูดของพระชรายิ่งทำให้ใจพรานแดงนั้นนึกถึงเรื่องของพวกคณะเดินทางอันสร้างแต่เรื่องในเมืองบาดาลแสดงว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนดีแม้แต่น้อย ไปที่ไหนก็เข่นฆ่าทั้งคนเมืองบาดาลทั้งเหล่าคนตายไปทั่วเพียงเพื่อจะให้เดินทางตามหาเพชรนคราชได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ยิ่งฟังก็ยิ่งเห็นความเลวของคนเหล่านั้น นี่อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมท่านผู้เฒ่าหมู่บ้านของตน ไม่ได้เอาเพชรนคราชกลับมาครอบครองด้วย แกคงรู้สึกผิดกับการเดินทางของแกมาก พรานแดงได้แต่คิด ต้องขอโทษแทนพวกนั้นจากใจ พรานแดงกล่าวพร้อมกับก้มหน้ากราบไปสามครั้ง เพื่อแสดงถึงความจริงใจต่อหน้าหลวงตาคำ ด้วยความมีเมตตาของพระชลา แกบอกว่าไม่ต้องขอโทษ พวกพรานแดงไม่ได้ทำอะไรผิด ทุกอย่างมันมีชะตากรรมลิขิตเขียนเอาไว้แล้ว พรานแดงเมื่อได้ฟัง ก็ลุกขึ้นนั่งพนมมือนิ่ง ราวกับญาติโยมที่มาฟังเทศนาก็ไม่ปาน จู่ๆหลวงตาคำแกก็บอกให้พวกพรานแดงนั้นตามแกมาอีกครั้ง พรานแดง ไมเคิล หมอคิม ค่อยๆลุกขึ้นเดินตามพระชลาท่านนี้ไป ดูเหมือนว่าครั้งนี้แกก็ไม่ได้พาทุกคนไปหลังพระประธานอีก ทั้งสามเดินตามไม่ห่าง ต่างมองหน้ากันด้วยความสงสัย แกเดินออกจากโบสถ์แล้วก็เดินอ้อมไปทางข้างหลังของโบสถ์ พรานแดงจึงถามหลวงตาคำ แกจะพาพวกตนไปที่ใดกัน หลวงตาคำหันมายิ้มพร้อมกับพูดว่า โยมอยากเห็นคนที่เคยได้สัมผัสอัญมณีนั้นมาแล้วหรือไม่ คำพูดของหลวงตาคำที่เปล่งออกมาทำให้พรานแดงถึงกับตาโต พรานวัยกลางคนอย่างพรานแดงรีบพยักหน้า แล้วหลวงตาคำแกก็เดินต่อ ทว่าทิศทางนี้มันตรงกันข้ามกับทางไปใจกลางของหมู่บ้าน รอบๆกายก็มีป่ารกทึบ เหมือนกับข้างนอกค่ายไม่มีผิด จู่ๆสายตาของพรานแดงก็เห็นพวกขวากหนามแหลม น้ำเหล่านี้มันขึ้นเป็นม้วนยาวคล้ายกับเถาวัลย์พันละโยงระยางกับต้นไม้เต็มไปหมด พรานแดงจึงบอกให้ไมเคิล หมอคิม ระวังขวากหนามเหล่านี้ด้วย และดูมันแหลมคมและยาวเอาการ ในขณะที่พรานแดงเดินไปอย่างระมัดระวัง จู่ๆ หมอคิมก็ชะงักแล้วก็หยุดเดิน พรานแดงกับไมเคิลรีบถามหมอหนุ่มทันทีว่าเป็นอะไร ไมยราบโหยหวน หมอคิมกล่าว พรานแดงกับไมเคิลงงกับคำพูดของหมอหนุ่ม หมอคิมจึงพูดต่อว่า ยังจำหนามประหลาดตอนที่เราเริ่มเดินทางมาที่นี่ได้หรือไม่ หากใครโดนมันทิ่มแทงแม้แต่เพียงนิดเดียว คนผู้นั้นจะปวดจนร้องโหยหวนเป็นวันๆ ตนนั้นจำได้ดีถึงลักษณะของมัน แต่จำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นคนบอกเรื่องนี้กับตน พรานแดงกับไมเคิลเมื่อได้ฟังคำพูดของหมอคิม พวกเขาก็เหมือนกับทำท่าทางคิดอยู่ครู่หนึ่ง ทันใดนั้น พวกเขาก็คิดตามหมอคิมทัน พวกเขาหยุดเดินและทำท่าทีหวาดระแวงไม่ต่างจากหมอหนุ่ม หลวงตาคำจึงบอกกับพวกพรานแดงว่า มันผ่านไปได้ หากใจที่กลัวมันก็จะเจ็บ หากใจที่นิ่งก็จะสงบ คำพูดแสนกำกวมอันแฝงไปด้วยวาทะ เปล่งออกมาจากปากของพระชลา แล้วแกยังบอกต่ออีกว่า ทำสมาธิให้มั่น แล้วก็เดินตามรอยเท้าของแก ไมเคิลถึงกับถามว่าต้องทำอย่างไรตนไม่เข้าใจสิ่งที่ท่านกล่าวเดินจงกรมเยี่ยงไรก็เดินแบบนั้น หลวงตาคำกล่าว ทว่าไมเคิลกับหมอคิมด้วยความเป็นคนต่างชาติเขาทั้งสองไม่เข้าใจนักกับสิ่งที่หลวงตาคำกล่าว จึงทำให้พวกเขาขอยืนอยู่ตรงนี้ดีกว่า แลดูจะเป็นผลดีที่สุดกับตัวพวกเขา หลวงตาคำแกก็เดินต่อทันที ส่วนพรานแดงแกก็ค่อยๆมองตามตั้งสมาธิ ทำตามที่หลวงตาคำแกบอก เท้าของพรานแดงค่อยๆก้าวย่างอย่างช้าๆตามรอยเท้าของหลวงตาคำไป พรานแดงเดินอย่างไม่สนรอบกาย ไม่นานนักเขาก็เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งได้สำเร็จ ทว่าพรานแดงแกก็ยังไม่รู้ตัวยังคงเดินต่อจนสายตาของพรานแดงเห็นเท้าคู่หนึ่ง เขาจึงเงยหน้าขึ้นมามองพบว่าเป็นหลวงตาคำที่ยืนนิ่งบอกกับพรานแดงว่าถึงแล้ว พรานแดงโล่งอกที่ไม่ได้โดนไอ้หนามประหลาดนั้นเล่นงานเขาพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงเบาๆอย่างดีใจ ตนไม่โดนหนามเหล่านั้นทิ่มแทง ทว่าหลวงตาคำแกก็บอกให้พรานแดงดูตามร่างกายของเขาดีๆ พรานแดงทำตามที่หลวงตาคำว่า ทว่าตามร่างกายของพรานแดงพบรอยของแหลมเกี่ยวโดนร่างกายมากมายทำให้พรานแดงชะงัก ครุ่นคิดกับตัวเองว่าทำไมไม่รู้สึกเจ็บปวด หลวงตาคำตอบคำถามในใจเหมือนกับรู้ทันทีว่าเพราะจิตของพรานแดงสงบความเจ็บปวดเหล่านั้นเลยเล่นงานพรานแดงไม่ได้ คำพูดและการกระทำของหลวงตาคำสร้างความรู้สึกให้พรานแดงศรัทธาขึ้นไปอีกพรานแดงมองทอดสายตาไปรอบกาย พวกมันยังคงเป็นป่าแห่งความตายอยู่ แต่ทว่าเมื่อมองทอดออกไปดีๆ พบเพิงพักสร้างอย่างลวกๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในความมืดที่นั่นแหละโยมคือที่อาศัยของชายที่อาตมากล่าวถึงว่าแล้วหลวงตาคำแกก็เดินมุ่งตรงไปยังเพิงพักหลังนั้น ทำให้พรานแดงต้องรีบจำอ้าวเดินตามแก ใจพรานแดงรู้สึกแปลกๆมาได้พักหนึ่งแล้วเหตุใดพระชราองค์นี้แกเดินไวนัก ขนาดตนเดินกึ่งวิ่งยังตามแกเกือบไม่ทัน ทว่าความสงสัยนี้ยังไม่ทันได้คำตอบเสียงอึกกระทึกคึกโครมบนเรือนมันก็ดังมาขัดจังหวะเสียก่อน พรานแดงจ้องไปยังเสียงนั้นทันที นั่นแหละโยมคือเสียงของชายผู้หนึ่งที่เคยเข้าใกล้อัญมณีนั้นที่สุดหลวงตาคำกล่าวพร้อมกับมองไปยังทิศทางเดียวที่เกิดเสียง พรานแดงไม่รอช้ารีบเดินขึ้นเพิงโทรมๆหลังนี้ไป ด้วยที่การสร้างเพิงตามรูปแบบฉบับสมัยโบราณยกพื้นสูงทำให้การขึ้นเรือนอันมีบันไดผุๆมันช่างยากเย็นนัก จนพรานแดงพาร่างของตนมายืนอยู่หน้าประตูได้สำเร็จ เขาค่อยๆผลักประตูไม้อย่างช้าๆหวังจะมองภายใน ทว่าประตูไม้ยังไม่ทันได้อ้าออกเต็มที่กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกับซากสัตว์ซากเน่าตายมาแล้วหลายวันตีกระแทกออกจากภายใน พรานแดงที่ได้ยืนอยู่ข้างหน้าถึงกับทำหน้าตาบิดเบี้ยวผิดรูปเลยทีเดียว อือหือ พรานแดงอุทานร้องออกมา เขานั้นก็เจอกับซากเน่าซากศพมามากมายแต่ก็ไม่เคยได้กินอะไรที่เน่าเหม็นได้ขนาดนี้ถึงกระนั้นพรานแดงก็ไม่หยุดเขาเดินหน้าต่อโดยการผลักประตูบานนี้แง้มให้ได้มากที่สุด จนบานประตูเปิดออก ภาพเบื้องหน้าของพรานแดงทำให้เขานั้นต้องชะงัก แม้ว่าภายในเพิงและรอบกายของพรานแดงมีแต่ความมืด แต่หน้าต่างบานเล็กข้างหลังเพิงมันยังคงเปิดกว้างรับแสงดวงจันทราสีแดงส่องเข้ามาภายใน ปรากฏร่างร่างหนึ่งที่อยู่ในความมืดเขากำลังกัดกินอะไรบางอย่างอยู่แม้ว่าบานประตูจะเปิดออกมีชายปริศนาอย่างพรานแดงยืนจ้องเขาอยู่ท่าทีของเขาคนนั้นไม่แม้แต่จะสนใจ นอกจากบางสิ่งที่อยู่ในมือของเขาเท่านั้น พรานแดงพยายามจะชะโงกหน้ามองให้ได้ใกล้ที่สุดทันใดนั้นสายตาของพรานแดงก็เห็นบางสิ่งที่อยู่ในมือของเขา มันเป็นไส้ระยงระยางควักมาจากหน้าท้องของตนเองเขาค่อยๆลิ้มรสไส้ของตนอยู่แบบนั้น ยังกับพึงพอใจรสชาติของมัน ทว่าด้วยความที่เขานั้นเป็นคนตายไส้ที่เขากินอยู่มันเลยเน่าและส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวน ประกอบกับเศษคราบสีดำอันเกลอะกรังตามพื้นและผนังน่าจะเกิดจากน้ำเลือดน้ำหนองของตัวชายคนนี้เอง นี่แหละโยมคนที่เข้าใกล้อัญมณีนั้นที่สุด หลวงตาคำโผงโพดพูดขึ้นมาข้างๆพรานแดง ด้วยที่พรานแดงแกกำลังตะลึงงันกับชายคนนี้อยู่ เขาจึงตกใจกับหลวงตาคำที่มายืนอยู่ข้างๆตนอย่างที่พรานแดงยังไม่ทันได้ตั้งตัว พรานแดงแม้จะสะดุ้งแต่สายตาของเขาก็วางจากชายคนนี้ไม่ได้ปากของพรานวัยกลางคนอันจะถามที่มาที่ไปของชายคนนี้ยังไม่ทันได้เปิด หลวงตาคำแกก็พูดขึ้นมาก่อนว่า ชายคนนี้ถูกอัญมณีนั้นกลืนกินจนตายแล้วก็มาอยู่ที่นี่ เขาไม่สามารถไปผุดไปเกิดหรือจะวางจากไส้เน่าๆอันอยู่ในมือของเขาได้ ชายคนนี้ตกอยู่ในภวังค์อันไร้ที่สิ้นสุดโยมลองฟังน้ำเสียงนั้นดีๆหลวงตาคำกล่าว เมื่อสิ้นคำพูดของหลวงตาคำ จู่ๆหูของพรานแดงก็ได้ยินเสียงนั้นจริงๆแดงสีแดงเหมือนกันเลย สวย สีแดงสวย คำพูดวกไปวนมาจนน่าสยองพร้อมกับมองไส้อันเน่าเหม็นของตนดังออกมาขนกายพรานแดงลุกชันไปทั่วร่างกายทันที ตัดมาทางฝั่งของสุชาติชายทั้งสามอันประกอบไปด้วยเผือกชายสุชาติยังคงติดอยู่ในโบสถ์ปริศนา โดยที่มีนักบวชประหลาดมากมายกำลังสวดปลงอาบัติกันอย่างละงม ด้วยความกลัวเผือกเตรียมจะเงื้อมือไปหยิบอาวุธอย่างมีดเดินป่าขึ้นมา ทว่ามือกำลังที่จะเอื้อมไปแตะอาวุธของตนก็ถูกหยุดไว้โดยชายเขาจับข้อมือของเผือกเอาไว้ได้อย่างรวดเร็ว เผือกมองหน้าชายว่าเหตุใดทำเช่นนี้ ทว่าหน้าของชายไม่ได้มองหน้าของเผือกเลยเสียด้วยซ้ำ ชายมองตรงไปยังเบื้องหน้าด้วยใบหน้าที่กลัวสุดขีด ทำให้เผือกต้องมองตามสายตาของชายน้องร่วมสาบานไปปรากฏภาพเบื้องหน้าเป็นนักบวชนั่งอยู่ตรงหน้าพระประธานแกเบี่ยงตาลปัตรออกจากตนเล็กน้อยเผยใบหน้ายิ้มแสยะลิ้นยาวจ้องมาทางเผือก แม้ว่านักบวชตนนี้เขาจะแสยะยิ้มแลบลิ้น แต่เสียงสวดอาบัติก็ยังคงดังมาจากลำคอของเขา มันน่ากลัวยิ่งนัก เอามือออกจากอาวุธนั้นซะ สุชาติกล่าวอย่างเบาเสียงพร้อมกับจ้องไปยังนักบวชคนนั้น เผือกจึงค่อยๆเอามือออกจากอาวุธของตนทันที ทำให้นักบวชคนนั้นเอาตาลปัตรมาบังหน้าของตนเหมือนเดิม ที่นี่มันบ้าอะไรกันวะ เผือกกล่าวด้วยความกลัว แล้วเราจะออกที่นี่ได้อย่างไร ชายถามอย่างเบาเสียงเช่นกัน สุชาติพยายามนึกหาวิธีเพื่อจะออกจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้ ทว่ามีความรู้สึกบางอย่างมาแล่นเข้ามาในจิตของชายหนุ่ม สารภาพบาป สุชาติกล่าวพร้อมกับดวงตาที่เบิกโพลงส สารภาพบาปอะไร ชายถามย้ำ มันจะช่วยได้จริงๆหรือเผือกถามต่อ สุชาติส่ายหัวบอกว่าตนนั้นไม่แน่ใจแต่เหตุใดก็ไม่รู้ตนรู้สึกว่าต้องทำเช่นนั้น เหมือนว่ามันมีอะไรดลจิตดลใจ ชายหนุ่มอย่างสุชาติกล่าว ทางเลือกที่มันมีไม่มากนัก จึงทำให้ทุกคนคุกเข่าพร้อมกับพนมมือ ความผิดพลาดมากมายถูกเปล่งออกมาจากปากชายทั้งสาม ทว่าทุกอย่างก็ยังไม่เปลี่ยน ชายทั้งสามยังคงพูดความผิดในชีวิตของตน ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือมากไปเรื่อยๆจนเผือกกัดฟันที่จะพูดเรื่องชบาเขาบอกว่าตนนั้นเคยคิดจะทำไม่ดีมิร้ายกับชบาเมียรักของพรานแดง เผือกเปล่งวาจาออกไปจนดังสนั่น ทันใดนั้นเสียงสวดปลงอาบัติก็หยุดลงทันที ทุกอย่างเงียบสงัดไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ และแล้วเหล่านักบวชที่เคยก้มหน้าก้มตาสวดปลงอาบัติอยู่เขาก็ค่อยๆลุกขึ้นไม่เว้นแต่นักบวชที่กุมตาลปัตรในมือ สีหน้าที่แสนบิดเบี้ยวหันมาจ้องทางพวกชายทั้งสาม คนบาปคนบาป คำพูดชวนสยองดังสนั่นเปล่งออกมาจากปากเหล่านักบวชพวกนี้ ทันใดนั้นพวกเหล่านักบวชค่อยๆเดินมาทางชายทั้งสามท่าทางน่ากลัว แววตาของพวกเขานั้นเหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อ จนร่างพวกนั้นเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเกือบจะประชิดชายทั้งสามแล้ว เผือกจะชักอาวุธขึ้นมาปกป้องกายทว่าสุชาติตะโกนอย่า ด้วยความที่เผือกเชื่อใจชายหนุ่มนามว่าสุชาติอย่างไม่เคลือบแคลงใจ เผือกเลือกที่จะไม่ชักอาวุธขึ้นมาแต่นักบวชเหล่านี้ก็ถึงกายพวกสุชาติแล้ว พวกเขายืนไหลล้อมชายทั้งสามพร้อมกับเปล่งวาจาแต่คำว่าบาปจ้องมาทางทั้งสามที่กำลังนั่งคุกเข่าอยู่ ทันใดนั้นเหล่านักบวชก็โน้มตัวอ้าปากกว้างเหมือนกับจะกัดกินชายทั้งสาม ทั้งสามร้องพร้อมกับหลับตาปี เอาท่อนแขนของตนมาปกป้องตนเอาไว้ ผ่านไปพักหนึ่งเสียงร้องของชายทั้งสามอันประสานเสียงยังคงดังสนั่นอยู่ สุชาติเริ่มแปลกใจเหตุใดผ่านไปนานแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชายหนุ่มลืมตาเป็นคนแรกแล้วก็รีบสะกิดเผือกกับชายทั้งสองลืมตาตื่นขึ้นมาดูไม่ต่างกับสุชาติ ภาพตรงหน้าพวกเขาต้องทำให้พวกเขานั้นตะลึง เอาล่ะครับ พรานแดงได้พบเจอกับชายปริศนาที่หลวงตาคำบอกว่าเคยพบอัญมณีต้องสาปมาแล้ว เขาคือใครกันแน่และจะได้ข้อมูลอะไรเพื่อจะสืบต่อถึงเพชรนคราชหรือไม่ส่วนทางของสุชาติเขาจะรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้หรือเปล่าพวกจรกับเรืองจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร โปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสาม หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมเหมือนเดิม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ